เจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่ง หลังจากที่เรากลับมาจากชายหาดเนาะ แล้วก็นอนพัก ตื่นอีกทีก็ 6 โมงแล้ว ตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่ง มาถนนคนเดินอีกแล้ว <laughs> คืนสุดท้ายของการมาถนนคนเดินเกาะหลีเป๊ะของเรานะคะ อุ๊ย ทางมันจะมืดๆหน่อยนะคะ รถรับส่งจากโรงแรมเพิ่งมาส่ง กำลังเดินเข้าไปใน Walking Street ชุดของเราในวันนี้
I mean, give me, maybe I make for you good.
ชุดไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคะ ดอกไม้ก็แดงอีกต่างหาก
ได้ยังครับ ได้ยังครับ
มาหาซื้อของฝากก่อนกลับนะคะ ซื้อของฝากก่อนกลับ Here, honey. Here. Honey. No? <coughs> Here more.
But this is for Two cheesecake.
Cheesecake.
And two. Two. Two.
วานิลาช็อกโกแลตชิพค่ะ
ใส่โคนไหมคะ
ใส่โคนค่ะ
170 ค่ะ
170 นะ ขอบคุณค่ะ You have?
ขอบคุณครับ
ค่ะ Can you hold for me? Mom.
You only one?
Because later we go. Okay, you go.
Two.
ไอติมโฮมเมด สามก้อน 170 Honey, why we not try one like this one like this one? You never eat it. Also ice cream. That one sour.
ที่กว่าคุณตา ผัดไทย 7 บาท fried rice 7 บาท เบอร์เกอร์ แซนด์วิช พาย noodle 7 บาท
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ดูก่อนได้นะคะ
Something what you like? No, yoo-hoo, yoo-hoo.
เกาะลีเป๊ะ ร้านขายยาก็คือเยอะมากนะคะ มาเกาะลีเป๊ะ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีร้านขายยา ร้านขายยาเยอะมาก I don't like.
เล็กเกือบพันเหรอ
เล็กเชือกครับ
นี่จะเป็นกุ้งเล็กนะคะ กิโลละ1,000
นั่นน่ะอยู่บนอยู่บน
แล้วก็นี่กุ้งใหญ่โลละ1,500
อยู่ป่ะนั่นแหละ
ลูกค้าสามารถเลือกได้สองสามสี่ห้าตัวได้หมด แล้วก็อันนี้เป็นหอยนางรม แล้ว80นี่ปลาหมึก
ถ้าตัวเนี้ยเนี่ยโลนึงได้ประมาณกี่ตัวคะ
กี่ตัวได้
ตัวเล็กอะ
ตัวเล็กนี่
ตัวเล็กนี่ประมาณ10ตัวได้
10 ถึง 11ตัว
10
ถ้าตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่ก็ อันนี้มัน
ขนาดนี้ประมาณ6-7ตัวประมาณนั้น
ปลาหมึก
มีพวกพริกเกลือ
ปลาหมึกตัวหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
ได้หมด
เพราะว่าหนูกินคนเดียว
แล้วแต่ลูกค้า
ลองชั่งให้หนูหน่อยค่ะ ตัวเล็กค่ะ
เนาะ
ตัวเล็กเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้2ขีดได้2ขีด
โอเคค่ะ
140อยู่นี่อยู่นี่ กุ้งย่าง5ตัวเนาะ แล้วก็พริกเกลือ มันจะติดไป6ตัว
โอเคค่ะ เอาย่าง6ตัวค่ะ
ตัวได้
ค่ะ
เอาเข้าไปอีกตัวหนึง
โอเค
แล้วก็อันนี้คั่วพริกเกลือเนาะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวลูกค้าไปนะหมึก
ย่างค่ะ อาหารเย็นวันสุดท้ายบนเกาะลีเป๊ะของเรานะคะ ร้านเดิมหัวมุมซีฟู้ด เมื่อกี้ไปสั่งกุ้งลายเสือมา สั่งอาหารไปเยอะเหมือนเดิมวันนี้ สั่งมาเยอะ ดูทรงแล้วน่าจะกินไม่หมดนะคะ เพราะว่าแบมยังไม่หิวเท่าไหร่ ผัดซีอิ๊วซีอิ๊ว
เอา
ขอบคุณค่ะ Honey, did you try the
Go to Georgetown first because
Is you want to try the sauce? Spicy.
But now that you can, I think going to Georgetown first.
กุ้งลายเสือตัวใหญ่
Maybe we can get a ferry to
Look how I eat.
Ferry to Langkawi.
Good.
Yeah, I
This is the sauce.
Staying there.
And then you could get a Grab to this one beach
Yeah, well, I don't know. In Langkawi, I might hire a bike. It's quite a big island.
You mean when you arrive already?
Maybe.
ปลาหมึกย่างสดๆ มากอ่ะ Very good. Quick. Very good smell also.
Yeah, well, I'm gonna book 2 nights again, but
This is your dessert is ข้าวเหนียวมะม่วง
Oh, yeah. Oh, I can get for it.
What?
Wait, where are you going in Malaysia? Staying in Malaysia. So long.
I eat head.
<laughs>
ผู้ชายกินตัว ส่วนเรากินหัว
I get flight from Langkawi and maybe 3 hours.
ฝรั่งบ่รู้จักของแซ่บ
And then if I get
ของแซ่บอยู่ที่หัวนะคะ ไม่ใช่ตัว
I feel like from Georgetown to Cameron, it's gonna be like maybe 2, 3 hours, and then maybe Cameron to Kuala Lumpur, maybe 3 hours. Yeah, but Thailand, I don't really like
ตัวนี้เป็นแบบคั่วพริกเกลือนะคะ
Or maybe I will do scuba diving.
Also good.
With garlic.
That was like $200, $300.
หนุ่มตาฟ้าทานข้าวเหนียวมะม่วงครั้งแรกค่ะ อร่อยมากเขาบอก <laughs> ทานเสร็จแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้จ่ายไป 1,460 บาท ทานไม่หมดห่อกลับด้วย กุ้งลายเสือ เหลืออยู่ประมาณสามตัวหรือสี่ตัวนี่แหละ แล้วก็ปลาหมึกนิดนึงในกล่องนี้ เดี๋ยวจะไปหาซื้อของฝากที่ติดตู้เย็นนะคะ ของฝากนี่คือให้ตัวเองนะ เดี๋ยวจะซื้อกลับไอซ์แลนด์ที่ติดตู้เย็น ไปเจอกันที่โรงแรมเลยค่ะ เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูอะ มาดามยูฮูเขาบอกว่า "See you tomorrow." <laughs> โอ้ย แม่ใหญ่ ค่อยจะกลับพรุ่งนี้แล้ว สิมา see you tomorrow อีหยังคะ <laughs> แบบน่าขำมากทุกคน See you tomorrow แกว่าแบบนี้เลย